จะพาไปกินอาหารอร่อยๆ ในเทศกาลอาหาร SINGHA Food Festival ครับ งานจัดอยู่ที่ลานมรกตเซ็นทรัลชิดลม งานมีถึงแค่เสาร์อาทิตย์นี้นะครับ ดูคลิปจบแล้วต้องรีบมากันเลย ขอกระซิบอีกทีว่ามีแต่ของอร่อยอร่อยทั้งนั้น เดินเข้ามาได้เลยครับ เขาเข้าฟรี งานนี้ห่างหายไปถึง 2 ปีเลยครับ กลับมาคราวนี้จัดเต็มเลย กับอาหารอร่อยอร่อยมากกว่า 30 ร้าน ที่ขึ้นชื่อระดับ top list คัดสรรมาให้พวกเราได้เข้ามากินอาหารอร่อยอร่อยต้องถูกใจแน่นอน เห็นไหมครับ อาหารที่ผมถ่ายให้ดูแต่ละร้านนั้นสุดทั้งนั้น เห็นแล้วท้องร้องเลย สงสัยเย็นนี้ต้องไปซ้ำธีมของงานก็จะเป็นธีมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมถ้วยกล่องอาหารก็จะใช้จากกระดาษ บรรยากาศนั่งยามเย็นชิลๆมาก มีวงศิลปินมาร้องให้ฟังด้วย เมื่อคืนวงสครับกับบูลินครับ มาครับ ถึงเวลากินแล้ว กับหอยทอดกระทะยักษ์ชาวเล กลิ่นนี่หอมฟุ้งเลย อร่อยแป้งกรอบมากครับ เด็ดจริง มาต่อกันที่ข้าวซอยไก่ ยกร้านมาจากภาคเหนือเลย เส้นกรอบมันน้ำซุปเข้มข้นจริง ๆ ครับ น่องไก่ชิ้นโตๆเนื้อแน่นมาก คอหมูย่างเนื้อนุ่มในตำนานเจ๊แดงสามย่านก็มาอยู่ที่นี่ครับ นุ่มสมคำล่ำลือมาก กินของคาวแล้วก็มาตบด้วยขนมไทยากิครับ แป้งกรอบหอมมาก ไส้ถั่วแดงนี่ทะลักเลย ขอบอกเลยครับว่าเด็ดจริงๆพกถุงผ้าไว้ใส่ของกินในงานด้วย เอ๊ะใครทำอะไรแวบๆอยู่ข้างหลัง
อุ๋มอิ๋มกับท่านประธานเองเฮ้
ดีใจที่ได้เจอทั้งสองคนมากๆครับ กินอาหารอร่อยๆเสร็จแล้วก็อย่าลืมแยกภาชนะทิ้งด้วยนะครับ เราสามารถนำไปรีไซเคิลใหม่ได้อีก เดินไปที่บูธเครื่องดื่มหาน้ำเย็นๆชื่นใจดื่มกันดีกว่า สดชื่นมากครับ กระป๋องที่ดื่มหมดแล้วก็นำไปหยอดที่ตู้ recycle machine เครื่องบีบอัดกระป๋องอัตโนมัติ เพื่อนำไปรีไซเคิลกันต่อไม่ทำลายโลก ผมเองก็พกแก้วน้ำมาในงานด้วย เพื่อเป็นการลดขยะเพราะเติมเครื่องดื่มเขาลดให้ 10 บาท ฟังเพลงชิลๆเลยครับ ตามมากันนะ